สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เราอยากจะมาพูดถึงการเชื่อมต่อ Higher Self มันก็คือ คีย์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะต้องมาพูดให้ทุกคนฟัง แล้วก็ วันนี้ก็คืออยากให้มาเห็นหน้าค่าตากันแหละ เพราะว่าก็หลังจากแนะนำตัวไปก็ไม่เคยได้มาเจอหน้าเจอตากันเลย ก็ขอแนะนำตัวอีกครั้งแล้วกันค่ะ ชื่อตู่นะคะ เป็นแอดมินเพจแล้วก็ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าช่องชุมชนต้นแบบ 5D นะคะ ตั้งช่องนี้มาก็ประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังกัน ยินดีมากๆที่ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เราพูดนะคะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องอะไร หรือว่า รู้สึกว่าประสบการณ์ของเรามันเวอร์หรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่เราเข้าใจว่าทุกคนก็อยู่ตามวาระของตัวเองค่ะ เขา มีกรอบในชีวิตแค่ไหน หรือว่าเขาถูกวางมาเป็นยังไง ถ้ายังไม่ถึงเวลา มันก็ยังไม่รู้นะคะ แต่เมื่อไหร่ถึงเวลาหรือมีโอกาสที่จะได้รู้เขาก็จะได้รู้เอง ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่อยู่ในหัวใจของคุณ คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วหัวใจของคุณเนี่ยสามารถพูดกับคุณได้ เวลาที่เขาพูดมันจะเป็นเสียงที่แผ่วเบา แต่มันสัมผัสได้อะค่ะ มันสัมผัสได้ถึงความรักความอบอุ่นที่ออกมา คือสิ่งนี้เรามาเรียนรู้ในช่วงหลังๆที่ ก่อนหน้าทำคลิปอะค่ะ ก็เริ่มรู้แหละ แต่ว่า เรายังจับทางไม่ถูกว่า หัวใจเราเนี่ยมันเหมือนเป็นแหล่ง มันเหมือนเป็นแหล่งอะไรบางอย่างของพลังงานบาง ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีการตระหนักรู้เพิ่มขึ้น เมื่อไหร่ที่คุณเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงสุดของคุณได้ เมื่อไหร่ที่คุณปลดอีโก้อัตตาของคุณภายในจิตมนุษย์ของคุณได้ ถ้าใครยังไม่เข้าใจเรื่องจิตมนุษย์ก็ไปดูฟังเรื่องจิตของมนุษย์นะคะ จิตมนุษย์คือโปรแกรมที่มาวางอยู่ในร่างของเรา ว่าเราจะเป็นคน มีนิสัยแบบไหน มีประสบการณ์แบบไหนเนี่ย โปรแกรมเนี่ยจะเก็บไว้หมดเลย ยังไงก็ไปดูย้อนหลังได้ที่คลิปที่อยู่ใน playlist จิตมนุษย์คือโปรแกรมอะค่ะ ใน playlist พวกนั้นเราอธิบายไปทั้งหมดเลยนะคะ แต่คลิปนี้เราจะมาลงลึกว่าถ้า คุณเอาอีโก้อัตตาต่างๆที่อยู่ใน จิตมนุษย์ของคุณมันเหมือนถอดเปลือกอะค่ะ มันถึงเหมือนถูกถอดเปลือก เช่นสมมุติว่า ถ้าเราเป็นเหมือนดอกบัว คุณนึกถึงว่าเราค่อยๆปลดทีละกลีบทีละกลีบ ออกไปเรื่อยๆ จนข้างในเราได้เจอเกสรดอกบัว ท่านถ้าเกิดเป็นเกสรดอกบัวนั้นเปรียบได้ก็เหมือนกับ สัญญาณที่รับมาจาก Higher Self อะคือภายในหัวใจของคุณอะที่มันเป็นตัวรับสัญญาณ ตัวรับข้อมูล เมื่อไหร่กลีบดอกบัวนั้นมัน เผยออกมาทีละกลีบ แยกออกมาทีละกลีบ แล้วปรากฏว่าเราไปเจอเกสรดอกบัวข้างใน นั่นแหละค่ะ มันคือการรับสัญญาณได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเราถึงบอกตลอดเลยเวลาเชื่อมต่อ Higher Self ถ้าคุณอยากเชื่อมจริงๆ คุณต้องปลดอีโก้บางตัวออกไป โดยเฉพาะความกลัว ดูว่าตัวเองติดตรงไหนก็คืออีโก้อะไรที่คุณยังคิดว่ามันทำให้คุณติดอ่ะ เช่นความกลัวอะไรต่างๆ การที่คุณโยนทิ้งไปแล้วคุณก็กลับเข้ามาหาตัวเอง มันไม่เสียหายอะไรเลย กลับมานั่งสมาธิ กลับมารักตัวเอง กลับมาปรับปรุงตัวเองในอีโก้อะไรต่างๆ ที่เรายังติดอยู่ เป็นคนที่นิสัยแบบไหนที่คุณคิดว่าตัวเองอ่ะไม่สบายใจที่ยังเป็นสิ่งนั้นอ่ะ เราก็แค่กลับมาปรับตัวเอง มันเป็นการปลดกลีบดอกบัวทีละกลีบ ประมาณนี้เข้าใจไหมคะ มันเหมือนกับว่าเรา จิตวิญญาณเราซ่อนตัวอยู่ใน ดอกบัวที่มันยังตูมอยู่ค่ะ จิตวิญญาณเราซ่อนตัวอยู่ในนั้น แต่แค่ตอนนี้มันคือขั้นตอนที่คุณจะต้องเผยดอกบัวทีละกลีบออก แล้วไปเจอตัวตนที่แท้จริงของคุณ แล้ว